สวัสดีครับอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับผมเมาดำครับพี่น้องมาครับมาเบิ่งเรื่องแซ่บครับ วันนี้เฮ็ดให้นางเลยครับนางมักต้มไก่ฮ้อนๆครับ ใส่น้ำกันครับนี่น้ำจักหน่อยเติมน้ำ นี่อีกหน่อยนึงครับ
อืม
เป็นแซ่บครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เมนูของอีมีนี่ครับ
<laughs>
ต้มไก่
แซ่บนี่เนาะนี่เนาะฟดบวบๆเบิ่งดูพี่น้องใส่หม้ออันนี้
หม้อกระทะฮ้อนครับ อันนี้นี่ผัดอัน
ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะผัดไส้หมูค่ะ
กวางตุ้งฮ่องเต้ แล้วก็แก้ว
แจ่วส้มนี่พี่น้องเบิ่งดูค่ะ
ซุ่ม มันกำลังฟดดีครับเป็นแซ่บเนื้อแก้วครับ
นะค่ะเบิ่งดู ต้มไก่ชิ้นใหญ่ๆบัดนี้ค่ะ
มาครับพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ มาเด้อค่ะมาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง
มาครับฮ้อนๆ
<laughs> สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะกินข้าวพี่น้อง หอมนี่ในหูดำประเทศทาค่ะ
กินแก้วเนี่ย
กินข้าวกินน้ำกันมาเนี่ย แซ่บปะ
แก้วก็แซ่บ
เป็นที่มันนี่นะก้อนมันคือผัดแซ่บครับแท้
ใส่ไปเยอะ
ใช่ไหมนี่นะ
แล้วขั้นสม เพิ่นว่าขั้นสมแซ่บเพิ่น
พ่อกับแม่กลับบ้านเลยได้อค่ะมื้อนี้ เด็กแน่ หาเห็ดเวียกน้ำพี่น้อง
ใส่พริกความไหม เอาหอมลงไป อากาศหนาวครับพี่น้องหมอกลงแล้วครับ ยังมาสอนอยู่หมอกหลาย พอดีครับแก้ว
น้ำมันสูงน้องเสริมกับบางมือก็ไม่ได้ลงไปค่ะ จะไปเลือกเอง ผมมึงก็ว่าไม่เวลาแบบพี่น้อง ปลาน่ะหลายๆน่ะ ปลาบ้านเฮาเนี่ยเพิ่นเฮ็ดปลาร้าไปหยังก็แซ่บเด้อค่ะ ปลาร้าบ้านสาวเสริมนี่สูตรของแม่ตู้เนี่ยแซ่บอยู่ค่ะ ปลาร้าโต ปลาร้าโตมันสิแซ่บ ปลาร้าโต แซ่บอีก ไม่ได้ใครนั่นเนาะ
อะไร
ผัดผักบุ้งไฟแดงบ่ เวลายำนะ เฉพาะผักนี่ประมาณ
โอ้ยนี่กัดกัดดิ แซ่บดีอ่ะ ไม่ได้
บางคนก็ซื้อไปต้มใส่ข้าวให้เด็กหน่อยค่ะ
ไอ้ต้มเนื้อมาครับ
ส่วนผักเขาเด็ดถึงใหญ่แล้วไป
เออ เออ จิ้มออกก้อนๆน่ะ สิบ่แซ่บ
บอก
แม่น
มีแห้งเนี่ย ส่วนนันทอนเนี่ยมีแห้งพี่น้อง เอามาพักไว้เย็นกัน กินอยู่ง่ายๆเลยนะพี่น้องเขาน่ะแบบ อันนี้เมนูจังซี่น่ะส่วนหลายกับสาวเฉิ่มก็ตามใจในหูดำค่ะเขามักถามว่าสาวเฉิ่มกินได้บ่สาวเฉิ่มก็กินได้เยอะค่ะ ก็บางเทื่อน่ะ พี่น้องเป็นหยังคือเห็นแบบกินได้ไทยหลายกว่านี่ย้ำจังซี่น่ะในหูดำเรามักค่ะเรามักอาหารไทยหลายกว่าแต่ส่วนหลายน่ะสาวเฉิ่มน่ะกินมากินกับแม่ แต่ช่วงนี้แม่งานหนัก <laughs> เฮ็ดปลาค่ะ แค่ปลามันยากอีหลีพี่น้องมันน้อย
แค่บ่แล้วต้องไปจี้ล่าง
พี่ล่างใส่ล่างพุงออก ปลาบ่ได้งามแบบนี้เขาเฮ็ดบ่ได้งามเด้อค่ะคันเขาบ่ได้เฮ็ดดีๆเขามีสูตรน่ะ ปลาแดดเดียวบ่ได้คือกันหมดเด้อพี่น้อง สาวเฉิ่มยังบ่ได้เฮ็ดปลาตัวใหญ่มันเฮ็ดน้อยๆน่ะส่วนสิได้แต่ละตัว ปลาสดใหม่ทุกมื้อเด้อค่ะ บางทีน่ะมันส่งไปจั่งซี้ค่ะแฮ่งตากก็แฮ่งมัน จั่งว่าเพิ่นว่าตากลมดีกว่าแล้วเนาะเธอว่าบ่เนาะ
แม่น
ปลาน่ะตากแดดร้อนๆน่ะมันออกพู้นน่ะคือเราทอดน่ะ
นอนแล้วนอนลงนะ นอนลงหาพ่อแล้ว นอนลงนอนลง
อืม ดังกะเวิ้งบัดนี้
เปิ้นเพิ่น ดังกับแรงเขากัดเอา นอนลงเร็ว
เพิ่นบ่เก่งคือเจ้าฝอยทองค่ะหมาใหญ่มาหมาผู้อื่น มากัดเพิ่น
เฮ้ยนอนเอะ
สาวเสริมมาว่าเพิ่นเตะแตนตอดอยู่
นอนลงเด้อนอนลง นอนลงเออนั่นแหละ
บอกง่าย
เพิ่นเรียนหนีมาเป็นครับหมามากัดนอนนี่เนี่ยนอนเอะลงเขากัดไปเลย
อีกน้อยเดียวนะ ไม่พี่น้องเขากัดเขาเนี่ย กับเขาทั้งสิ้นเลยเนี่ยที่เป็นปากคนกับสิกับเขาได้ทั้งหน้าได้ทั้งดัง โชคดี ตาอยู่กลางปากเขา มันแขวตกเส้นตรงตาเนี่ยตาแตก
ผู้ให้เป็นต้นเหม็น
<laughs>
เออวันนี้บอกให้ไม่เถียง เออใส่ห้องมันดิ
หมามีบุคลิกต่างกันเด้พี่น้องณตอนนี้เขาได้เบิ่งเพิ่นน่ะซี่เจ้าซี่โตนี่เนาะ มีบุคลิกต่างกันค่ะ
ตอนนี้นอนในบ้าน
ตัวนี้สินอนตามบ้านแล้วก็ขี้คร้านแบบ สาวเสี่ยวน่ะมักหมาแบบนี้ แล้วตัวน่ะมักหมาซาลาเปา เพิ่นสินอน เนี่ยเขาวางไว้จังแต่เขาก็บ่กล้ากินจานน่ะ จนกว่าเขาอนุญาต ตัวที่สองมัน ลูกตาล ลูกตาล นางนั่นจะขี้อ้อนค่ะเห็นเท้าเนี่ยจะแงงแงงเบิ้งสิละกะ ขวดขวดขวดตลอดขวดเขาบอกนอนก็นอน
ควร ขอเนี่ยยกมือขึ้นขอ
อันนั้นก็บอกไงบ่ดื้อค่ะ
จบมาท้อง
สาม ท้องหยิบ
เออเป็นที่ไหมเนี่ยน้าดำ
อันละท้องหยิบแต่ว่าเปลี่ยนซื้อไม่ให้เลยเด้อค่ะเป็นงาดำ ก็สิว่า บางที่เขาหลงเอิ้นตัวที่มันตายไป มันซื้อท้องหยอดเนาะเฮ้ยหรอ
นั่น
อันนี้ยามันไปแล้วมันตายน้ำกัน เลยเปลี่ยนซื้อมันเป็นงาดำค่ะ ตอนนั้นจะมีบุคลิกที่แตกต่างหมู่เลย บ่ดื้อเนาะบ่ดื้อแล้วก็บ่ยุ่งกับคนเนี่ยบ่มาหาเจ้าของเยอะเอิ้นมากินอ่ะมากินกินแล้วหนีหนีเลยหนีไปนอนอยู่บ้านเพิ่นหนีไปนอนอยู่หม่องของเพิ่น
บ่สูงสิง
ไล่ก็โมเมน ปล่อยท้องค่ะ ไล่โหดโหดเลยแหละ ง่ายขึ้นมานี่ย่านแบบบ้านคันกัดคนนี่ก็ต้องได้ลามนะ
บ่กัดคน
จังหวะหาเบิ่งก่อน
มาอยู่บ่กัด
โหดอีหลีพี่น้องเก่งเก่ง แม่จะเอาเมื่อบ้านนะ
เดี๋ยวไม่อยากเหมือนจะคนโดดขึ้นรถ เมื่อไหร่เราจะให้เพิ่นพี่น้องเบิ่ง เพิ่นขึ้นรถเป็นละ
มันจึงรถเป็นค่ะ
บ่คือต้องเรียนเขียนอ่ะ
เอาเมื่อบ้านมือเดียวเกิดให้บ้านมุนมัด
เป็นใครเนี่ยแม่ว่า นอนเฝ้า
เกือบให้บ้านเพิ่นมุนหมดมือเดียว
ว่ายน้อยดีว่ายน้อยลงแล้วว่ายแล้ว
หมาง่ายๆมาแหละพี่น้องย่อเพิ่นสิย่านเพิ่นโดดกัดหน้าหมาง่ายๆเลยเห็นแล้วนะมือเนาะ
เบิ่งเลย นั่น แซ่บครับพี่น้องฮ้อนๆ
มาแล้วค่ะ แซ่บน้องกันค่ะ แซ่บคักค่ะ น้ำก็ได้เหรอ น้ำกัน
มาครับพี่น้องแซ่บครับ ต้มไก่ก็แซ่บ
<laughs>
มีไหนเนี่ยได้ขอไก่มาเผามันเยอะครับพี่น้อง
ขนาดฉันอันนั้นนะ ขนาดฉันกินข้าวมดเป็นนั่นเรากินข้าวปุ้นก็ตำมะฮุ่งน่ะ มันเป็นตำลายแล้วพี่น้อง แต่ยังกินต่อได้ค่ะ จะกินย้อยไก่เนี่ย บ้า ฉันอยากกินอัน อยากก็
เจ้า ต้มเป็นตัว
หนึ่งนะไม่ได้กินโดนละไก่บ้านได้ล่ะ
ก็ต้มเป็นตัวแบบ ด้านมั้ย ครับนี่
มันไก่อ่อนแต่แซ่บเยอะ
นางลงแล้ว
นางลงแล้ว
นางลงเลย นางลง บอกนางลง นางลงดีๆไม่ต้องมันเสียไปเลย นางลงเออ นางลงดีๆเอ็มมาเนี่ยนางอ่ะ
แล้วผมสมผักมันซื้อเหรอ ลองดู
บอกกุม
เด้พี่น้อง ส่วนประเดี๋ยวท้ายคลิปกันนี่แหละค่ะไม่ให้สมผัก กุ้มค่ะ พี่น้องหลายๆท่านเพิ่งอาจท่านพี่น้องอันนี้นะอาจจะเคยได้บางคนอาจจะยังไม่รู้เด้อค่ะว่าผักกุ้มคืออหย่าง สมผักกุ้ม มันมีผักกุ้มผักก้ามอีกคนนี้ค่ะผักก้ามน่ะส่วนหลายเพิ่นจะเอาดอกแต่ผักกุ้มเนี่ยเพิ่นจะเอาใบ แซ่บเพื่อกันค่ะพี่น้อง ผักสำหรับเฮ็ดสม ผักก้ามสมผักกุ้ม ดูค่ะลูกตาล
มาแล้ว
ร้อน มันคำเมื่อหลายค่ะ ข้าแดงเป็นแนวกินจากเอื้อหน่อยเอามาให้ แล้วน่าก็นั่นมาให้แล้วก็ ต้มให้เพิ่นกินกับข้าว คาบสองคนกินข้าวเที่ยง กินดีอยู่ดีอยู่ดอกค่ะเขาเลี้ยงง่ายๆกินข้าวกินน้ำต้มกินหยังนี่ล่ะ มันก็เลยบ่ค่อยดื้อหลายดอก ถ้าเบิ่งมันใหญ่มาน่ะจะได้เป็นจั่งใด บางเทื่อกัดผู้กัดคนเราก็เลี้ยงบ่ไหว
ต้องพาอย่างนั้นฉีดวัคซีนล่ะ
คันกัดคนเราใส่ตะกร้อไว้บ่เหรอหรืออิหยัง
ก็ไว้ บุกันน่ะ บ่เลยคนน่ะเขาจะมาไล่น้ำมันเอาล้อน้ำสั่นเขาวงเขาจะมาแม่สั่นแล่นจนหามันเบิด
อือฮึ แต่ว่าหมาพวกนี้สิบ่โหดดอกเพิ่นเสริมมา
อืมไปอืม
เบิ่งเขาดูเหมือนมาติดนึงเขากันเหนียวค่ะ <laughs> ก็ต้องยำดีๆแล้วเนี่ยเสนอกลืนบ่ได้ เขาอุ่นรอบที่สองบ่นั่นเอง คันเขาไม่ต้องเป็นค่ะ เขาอุ่นรอบนึงนี่เหนียวเลย
อืม ครับ
เมิดหน้าผัดเนาะ
เบิด
บางเล่นจะเอาไว้หันเธอก็ไปบีบไว้เห็นกันนะ
ว่ามึงจะพักกันไปด้วยอีกเลย
ที่ห้อยสวนหอมๆค่ะ ซึ่งมันสามารถก็ขึ้นเรื่องเนื้อกับซองลงไปเบื้องสวน ก้นล่องตอนนั้นมันอ่ะ
ก็ลองเลย
ลองล้มบุญนี่เนาะ ส้นสวนทางมันตายเลย ร่างสิงามยังใดมันน้ำนะ
อืม ฮะดีเลยบ่
ปิดซะ
โอ้จากคนพี่น้อง
จะไปเหลีย เป็นถ้วยนึง
หาหมองนั่ง
หาหมองนั่ง อันนี้ว่าเป็นยิ่งอย่างไร คันมีโมมากวนเธอน่ะ ขึ้นไปกอดพอวับเลยค่ะ
เดี๋ยว
มีสามโม
เอาเมียนี่ก็เลยอยู่ไปกันให้พี่น้องเมืองกัน
<laughs>
แล้วกวนเพิ่นเบิ่ง
อืม อิ่มแล้วล่ะบัดนี้พี่น้อง ก็ส่งกับสิพาพี่น้องนั่นล่ะค่ะในหัวดำว่าอยากให้พี่น้องเบิ้งอันนี้จ้า เดี๋ยวขอเมียนอันนี้กันนะค่ะเดี๋ยวสิพามาเบิ้งจ้าแต่ละนางแต่ละนางจะเป็นยังไงแต่ว่าฝอยท้องบ่อยู่เนาะเธอเนาะ
แม่นไปตองข้างนอกมาครับ
ค่ะ อย่าไปกวนเขาเขานอนมึงดูค่ะนี่ดิอ่ะลูกตันยามาเร็วลูกตันยามาพี่ยามาพี่
แต่มาหาพอแล้วแต่มาหาพอแล้ว
มาไปหาพ่อเร็ว
แต่มาหาพอแล้ว
หาพ่อพ่อไปหาพ่อนั่นเอาย่อมือมาเห็นบ่ค่ะบุคลิกคนจะมา อันนี้จะอีตาไอตาพ่อ
นี่ เธอเอาลูกตามาหาฉันนะ
อีตามู ไปหาพ่อเร็วไปหาพ่อ ลุกขึ้นก่อนเร็วค่ะ
อย่าขาดเดี๋ยวรับแล้ว
<laughs> ดูค่ะ
นี่ขี้วัน เอาพี่ด้วย
หุ่นเบิ้งดูหน่อยเบิ้งเขาดูหน่อย
มาพี่นะ ลูกตาลมาพี่นะ
ไปหาพ่อเร็ว
ไม่ได้เอา
หาดำมาเวลามานี่นะ
พี่นะ หาพอแล้วหาพอแล้ว หาพอแล้วเดี๋ยวเถอะ
มานี่เร็ว
เดี๋ยว
มา
เดี๋ยว เดี๋ยว
เห็นบ่ค่ะมันจะบ่ค่อยอยากให้บ่อยากให้ยุ่งเลยเด้อมาอย่ามาเร็ว
เดี๋ยว นี่ตัว
เนี่ยตัวเนี้ยเพิ่นจะบอกไหนๆอย่า ไปตีเขา นั่นเฮืองนี่น่ะแต่บ่ถือกันกับตัวนี้จังไง อายุกับแม่นี่ตีเอา
มาลูกตาลมา ลูกตาลมาพี่ลูกตาล
มา เนี่ยเพิ่นจะย่านหมู่พี่น้องคล้ายๆว่าเป็นจังไดบุเนี่ยพี่น้องเนี่ยเพิ่นสิย่านหมู่ มาเด้อ
ตายพี่เด้อ
ไหนอย่าไปยุ่งกับเขา
เดี๋ยว
แม่ตีเอาดินี่
เดี๋ยว ยินสาใจเขาน่ะ
<laughs> นี่ราคาลูกๆพอได้อยู่น้ำพอได้แม่พอได้ลูกพอได้พ่อน้ำแล้วก็อาบน้ำอาบไหนให้อย่าไปกวนเขา อย่าไปกวนเขาเนี่ยเอามือมามือมา
ส่งกระปุกพอกัน ขอมือ
มือมา
ขอมือ
พูดนะหึงกัน สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะถ้าจบกับพาพี่น้องเนี่ยราคามากินข้าวกินน้ำน้ำกัน เนี่ยอยู่เนี่ยกินเขากันง่ายๆค่ะมือมาแล้ว
ขอมือเด้อ
นะ
ไปเถอะไปเถอะแล้วแต่เขา
โอ้เป็นอีหยังกันเนาะเป็นอีหยังกันเนาะ เก่งบ่ล่ะ
พอแล้วพอแล้วลูกตาลนอนลง
เอานางลูกตาลก็เป็นกันแต่สังแต่มื้อนี้นะ
เพิ่น
หึงอีหยังเนี่ยค่ะ
มือเขา
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจให้นะเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>